บทที่ ห้า สงครามกับพวกกรอบบิน Goblin Wars ก่อนศักราชอิมพีเรียม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ปี ถึง สองร้อยห้าสิบ ปีก่อน จากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความวิบัติ หรือ Time of Woes นั้น ได้สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อโลกใบนี้ เมื่อภูเขาไฟทางทิศตะวันออกของโลกใบนี้นั้น ได้ปะทุขึ้นมาใหม่อีกครา จากการหลับไหลมาเป็นระยะเวลายาวนาน ส่งผลให้เผ่าพันธุ์จำพวกกรอบบิน หรือกอบบินนอย ได้เริ่มอพยพเข้ามาทางทิศตะวันตกเป็นจำนวนมาก เกินกว่าที่จะมีใครสามารถจินตนาการถึงได้ และยังส่งผลต่อเนื่อง ถึงการที่เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้น ได้เริ่มอพยพเข้าสู่พื้นที่โลกเก่า หรือ Old World ด้วยจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน โดยพวกเขาได้พยายามขอแลกเปลี่ยนทองคำและเหล่าปศุสัตว์แก่เหล่าคนแคระ ความพยายามของพวกเขาในการขอความช่วยเหลือจากเหล่าคนแคระนั้น พอๆกับความพยายามในการหลบหนีพวกกรีนสกิน ที่เริ่มทำการออกอาละวาดเข้ามาทางฝั่งตะวันตกเรื่อยๆ ซึ่งพวกกรีนสกินเหล่านี้นั้น มันกำลังไล่ตามพวกเขาเหล่าเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ ด้วยการอนุญาตจาก High King พระองค์ใหม่ พระนามว่าเนินชิลเบรเกอร์ เผ่ามนุษย์เหล่านี้จึงได้รับการอนุญาตให้ผ่านเทือกเขายาวสุดขอบโลก หรือ World's Edge Mountains ไปได้ และพวกมนุษย์เหล่านี้ พอเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็ได้เริ่มจางหายเข้าไปในผืนป่าของโลกเก่า ได้เกิดการลุกรานมากมายหลายครั้งที่มาเป็นชุดสั้นๆ เป็นสงครามที่ไม่ได้ปะติดปะต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน เหล่าคนแคระได้ตั้งชื่อสงครามการลุกรานนี้ว่า Goblin Wars เนื่องจากพวก Goblins นั้นเป็นศัตรูที่มีจำนวนมากที่สุดที่ได้ทำการจัดทัพมาสู้กับพวกเขา การโจมตีครั้งแรกเกิดขึ้นหลังจากที่คลื่นพลังงานเวทมนต์จากช่วงเวลาแห่งความวิบัตินั้นได้สิ้นสุดลงในการส่งคลื่นกระแทกไปทั่วโลก ในไม่ช้าภายหลังจากการสิ้นสุดของคลื่นพลังงานเวทมนต์ศัตรูที่ไม่ปรากฏชื่อ ก็ได้แทรกซึมเข้าไปยังเครือข่ายใต้ดินของเหล่าคนแคระ ด้วยจำนวนที่ไม่อาจนิ่งเฉยได้ ด่านหน้าและฐานที่มั่นหรือ Strongholds ขนาดเล็กทั้งหลาย ก็ได้เริ่มถูกโจมตี จากผลกระทบของคลื่นเวทมนต์ก่อนหน้านี้ที่ก่อให้เกิดแผ่นดินไหว ส่งผลให้ตัวกำแพงและประตูของป้อมปราการที่เคยน่าเกรงขามของพวกเขานั้นต้องพังทลายและแตกออกเป็นเสี่ยงๆ คนแคระได้กระจัดกระจายและถูกล้อมโดยพวกมันอย่างรวดเร็ว ฐานที่มั่นแห่งแรกที่ถูกยึดไปจากการรุกรานครั้งใหญ่นี้ คือ Dwarf Stronghold แห่งคารักอันกอร์ จากการที่เหล่าไนท์กอบลินได้ปรากฏขึ้นในใจกลางเมืองของคารัสอันกอร์ โดยที่พวกเขาเหล่าคนแคระนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวหรือเตรียมตัวเตรียมใจเลยแม้แต่น้อย และยังต้องประหลาดใจกับการที่พวกมันปรากฏตัวอย่างกระทันหันนี้อีกด้วย ด้วยความรวดเร็วและจำนวนที่มากล้นของพวกมัน เหล่า Night Goblins จึงสามารถยึดครองพื้นที่ได้หลายจุดในคารัสอันกอร์ได้สำเร็จ เหล่านักรบและกองทหารรักษาการนั้นได้มารวมตัวกัน โดยพยายามลุกขึ้นต่อต้านพวก Night Goblins ที่รุกรานมาจากทั่วทิศทาง พวกเขาเหล่าคนแคระได้พยายามสกัดกั้นพวกมันในจุดที่สำคัญสำคัญของเมือง เพื่อต่อเวลาให้ประชากรพวกเขาทำการอพยพออกไปได้ ราชาแห่งคารัสอันกอร์ที่มีนามว่าคิงคาร์กสันแห่งแคลนสโตนเฮมได้เป็นผู้นำในการโจมตีตอบโต้ เพื่อยื้อเวลาให้เพียงพอสำหรับเหล่าผู้หญิงและเด็กในการอพยพหลบหนี เมื่อการอพยพเสร็จสิ้น คิงคาร์กสันได้สั่งให้เหล่าทหารละทิ้งเมือง และเดินทางไปยังฐานที่มั่นของคารักแคทริน และซูฟบาร์ เมื่อทหารของเขานั้นได้เดินทางผ่านพ้นอุโมงค์ไป และเข้าไปยังพื้นที่ตัวฐานที่มั่นแห่งใหม่แล้วเรียบร้อย คิงคาร์กสันที่วิ่งมาเป็นคนสุดท้ายนั้น ได้ทำการหยุดวิ่ง และทำการปิดเส้นทางอุโมงค์ทางเดินนี้ และขังตัวเองไว้กับพวกกอบลิน และทำการต่อสู้กับพวกมันอย่างเด็ดขาดเป็นครั้งสุดท้าย และการสื่อสารจากฐานที่มั่นคารัสอันกอร์นั้นก็ขาดหายไปในที่สุด จากการที่ถูกศัตรูยึดครองฐานที่มั่นได้สำเร็จ ทั้งจากบนพื้นผิวโลกเบื้องบน และอุโมงค์ใต้ดินเบื้องล่าง ไม่นานนัก การโจมตีครั้งถัดไปก็ได้มาถึง เหล่าคนแคระในฐานที่มั่นคารักฟอนก็ได้เริ่มถูกโจมตี ฐานที่มั่นแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องการอุดมไปด้วยแร่ธาตุจำนวนมากมาย และเป็นแหล่งกอมเรลที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ภายหลังจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ณ สถานที่ทำงานขุดเหมืองเบื้องล่างของฐานที่มั่นแห่งนี้นั้น ได้ถูกคลื่นน้ำทะลักเข้ามา และไหลหลากมาเป็นจำนวนมาก จากน้ำในทะเลสาบของ Blackwater ที่อยู่ข้างเคียง ทำให้การป้องกันเบื้องล่างนั้นตกต่ำลง กองทัพสเกเวนที่เดินทัพมาจากเมืองสเกเวนไบรท์ได้อาศัยจังหวะนี้ในการส่งกองทัพเข้าโจมตีฐานที่มั่นคาราฟอนจากเบื้องล่าง พร้อมๆกับการที่กองทัพของพวกออร์คนั้นได้เข้าโจมตีปิดล้อมเมืองจากผืนดินเบื้องบน เหล่าคนแคระในคาราฟอนติดแงกอยู่ระหว่างสองกองทัพขนาดใหญ่ แม้ว่าเหล่าคนแคระนั้นจะมีการป้องกันที่แข็งแกร่ง แต่ในที่สุดภายหลังจากการต่อสู้เกือบหนึ่งปี เมืองคาราฟอนแห่งนี้ก็ได้ถูกยึดครองไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประชากรส่วนใหญ่นั้นได้ดื้อรั้นที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพวกมัน และยอมพบกับจุดจบอันขมขื่น โดยมีเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่สามารถอพยพ และเข้าไปถึงฐานที่มั่นแห่งใหม่อย่างซุฟบา ภายหลังจากการล่มสลายของคาราฟาน เหล่าคนแคระก็เริ่มพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง ในหลากหลายพื้นที่ของ World's Edge Mountains ควันจากฐานที่มั่นต่างๆที่พังทลายลงได้ลอยขึ้นสูงเหนือยอดเขา ผู้ลี้ภัยที่ยังรอดชีวิตจากการถูกโจมตี ได้พยายามที่จะข้ามตัวหุบเขาไปยังที่พักพิงอื่นๆ แต่สถานที่เหล่านี้นั้นถูกกีดกั้นขวางทางไปด้วยเหล่ากองทัพของศัตรูที่หลั่งไหลเข้ามาในดินแดนคนแคระเป็นจำนวนมาก ในขณะที่สงครามได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น The Underway หรือทางหลวงใต้ดินของเหล่าคนแคระนั้น ได้กลายเป็นเขตสงคราม ระหว่างกองทัพ Night Goblins และสเกเวน ในการพยายามยึดครองเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินนี้ให้กลายมาเป็นของตนเอง ทางบริเวณทิศใต้ เหล่าคนแคระในเมืองของแอครอนได้ถูกขับไล่พื้นที่ โดยกองทัพของเหล่าออกส์ อีกทั้งยังขับไล่เหล่าคนแคระออกจากเทือกเขาดราก้อนแบ็กที่อุดมไปด้วยทรัพยากร เหมืองทอง และเหมืองบรินดูรัช ที่ซึ่งมันคือหินส่องสว่าง หรือ Shining Stone ในภูเขากันแบดก็ได้ถูกยึดครองไปโดยเหล่า Night Goblins แห่งเผ่า Red Eye และหลังจากการถูกปิดล้อมเป็นระยะเวลาหลายสิบปี ฐานที่มั่น Mount Silver Spear ก็ได้สูญเสียไปให้กับพวกออกส์เช่นเดียวกัน และอีกสักพักต่อมา บริเวณขอบทางด้านตะวันออกทั้งหมดของเทือกเขายาวสุดขอบโลก หรือ World's Edge Mountains ก็ได้สูญเสียให้แก่พวก Green Skin ไปทั้งหมด เป็นเวลาหลายทศวรรษภายหลังจากช่วงเวลาแห่งความวิบัติ ภูเขาไฟที่ครั้งหนึ่งเคยสงบนิ่ง ภายในภูเขา Thunder Mountain ก็ได้ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง ทำให้เหล่าโทรลส์จำนวนมากนั้น อพยพมายังดินแดนของพวกคนแคระที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ High King Morgrim Blackbeard ได้ประกาศสงครามโทรลหรือ Troll Wars และเป็นผู้นำการต่อสู้ที่กินระยะเวลายาวนานเกือบ สามร้อย ปี ในการทวงคืนดินแดนที่สูญเสียไปกลับคืนมา อย่างไรก็ตาม ในที่สุดเหล่าคนแคระก็สูญเสียฐานที่มั่นไปอีก สาม แห่ง ในช่วงระยะเวลา ห้าสิบ ปี คารักเอ็ดพีคส์ อาณาจักรแห่งภูเขาของเหล่าคนแคระที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสอง ได้ตกไปเป็นของพวกสเกเวนในปีก่อนศักราชอิมพีเรียม ห้าร้อยสิบสาม ปี คารัสแอชเกล ถูกโหมกระหน่ำ และถูกยึดครองโดยกองทัพออกส์ในปีก่อนศักราชอิมพีเรียม สี่ร้อยเก้าสิบสาม ปี แต่สุดท้ายพวกมันก็ต้องหลบหนีไป เมื่อเหล่ามังกรได้เจาะเข้าไปยังภายในตัวอุโมงค์ และอ้างสิทธิ์ในดินแดนแห่งนี้ว่าเป็นของตน คารักดรัส ได้ถูกโจมตี และยึดครองโดยพวกออกส์ในปีเดียวกัน จนในที่สุดก็ได้กลายเป็นป้อมปราการของพวกกรีนสกินแห่งใหม่ ในชื่อ Black Crag หรือผาดำ หลังจากผ่านพ้นไปเกือบพันปี สงครามกอบบินหรือ Goblins War ก็ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุด และหากเหล่าคนแคระนั้น ยังไม่สามารถหยุดยั้งการกระทำของพวกกรีนสกินได้ในเร็วๆนี้ ก็จะไม่มีอะไรสามารถมาหยุดยั้งพวกมันได้ และพวกมันจะพิชิตดินแดนไปทั่วผืนดินโลกเก่าหรือ Old World ในช่วงเวลานี้เองที่ความลับมากมายเกี่ยวกับเวทมนต์รูน ตลอดจนเทคนิคการตีเหล็ก และการสร้างสรรค์งานบางอย่างได้สูญหายไป และมันจะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้อีกครั้ง บทที่ หก การลุกฮือขึ้นของมนุษยชาติ The Rise of Mankind ก่อนศักราช Imperial สองร้อยห้าสิบ ปี ถึง หนึ่ง ปีก่อน หลังจากการสูญเสียเมืองหรือฐานที่มั่นของพวกเขาหลายแห่ง จึงมีการอพยพเป็นจำนวนมาก ในการเดินทางออกจากเทือกเขายาวสุดขอบโลก หรือ World's Edge Mountains แม้ว่าพวกเขาจะเสียใจที่ต้องกระทำเช่นนี้ แต่แคลนคนแคระหลายแคลนก็ได้ละทิ้งผืนดินบ้านเกิดของพวกเขา และเริ่มเคลื่อนพลไปทางทิศตะวันตก นำโดยสมาชิกของแคลนครักเอทพีค ครักแอสกาล และคารัดรัส ที่ยังคงมีชีวิตอยู่รอดมาได้ คณะสำรวจนี้ได้ต่อสู้ฟันฝ่าเข้าไปยังผืนป่าของโอเวอร์และเดินทางต่อไปยังสถานที่ปลอดภัย ณ บริเวณเทือกเขาสีเทา หรือ Grey Mountains ณ ที่แห่งนั้น พวกเขาได้สร้างสังคมที่สูญหายของพวกเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และส่งผลให้เกิดการสร้างฐานที่มั่นแห่งใหม่ ทั้งคารักนอน และคารักอิเซอร์ พร้อมด้วยเหมืองแห่งใหม่ ที่อุดมไปด้วยแร่ทองคำและเหล็กจำนวนมากมาย แม้ว่าฐานที่มั่นเหล่านี้นั้นจะไม่ทรงพลัง หรือมั่งคั่งเท่ากับฐานที่มั่นใน World's Edge Mountains แต่ฐานที่มั่นเหล่านี้ก็ปราศจากการถูกปล้นสะดมจากเหล่าศัตรู เมื่อเวลาผ่านไป คนแคระได้เริ่มสร้างเส้นทางการค้าเก่าของพวกเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งจะเชื่อมต่อและรักษาการสื่อสารระหว่างฐานที่มั่นใน Grey Mountains กับ World's Edge Mountains เอาไว้ด้วยกัน เมื่อคนแคระเหล่านี้ได้เริ่มเดินทางสำรวจถิ่นทุรกันดารของโลกเก่า ในไม่ช้า พวกเขาก็ค้นพบสมาพันธ์เผ่ามนุษย์อีกครั้ง จากที่ครั้งหนึ่ง พวกเขาได้จางหายไปในผืนป่าแห่งนี้ ในช่วงเวลาของการแพร่กระจายการลุกรานจากเหล่ากอบลิน หรือช่วงระยะเวลา Goblin Wars นั่นเอง พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเผ่ามนุษย์เหล่านี้กำลังต่อสู้พวกกรีนสกินทั้งหลายเช่นกัน เพื่อครอบครองป่าและที่ราบลุ่มแห่งนี้ และนั่นทำให้เหล่าคนแคระได้พบกับพันธมิตรในการร่วมมือเพื่อต่อต้านการคุกคามของพวกกรีนสกินที่มากขึ้น คนแคระได้ทำทุกวิถีทางในการสนับสนุนชนเผ่าดั้งเดิมทั้งหลายของมวลมนุษย์แห่งนี้ ส่งผลให้เกิดการค้าและความสัมพันธ์อันดี รวมทั้งการแลกเปลี่ยนอาวุธและชุดเกราะ อย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากเผ่าคนแคระ แต่เหล่ามนุษย์นั้นก็ได้เริ่มพ่ายแพ้ต่อสงครามนี้ลงอย่างช้าๆ และเริ่มก่อสงครามกันเอง แต่ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะโชคชะตา หรือการแทรกแซงจากเทพเจ้าหรือไม่ สายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพนี้ ที่กำลังจะก่อตัวขึ้นระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์ และคนแคระ จะคงอยู่ตลอดไป จบจนวันสุดท้ายของโลกใบนี้ เมื่อเวลาได้ผ่านไปสักพัก ขบวนการค้าของไฮคิง พระนามว่าเคอร์แกนไอออนเบียดที่ตัวพระองค์นั้นได้ร่วมเดินทางไปด้วย ได้ถูกซุ่มโจมตี ระหว่างเดินทางจากคาราซาเครัก ไปยังเกรย์เมาเทนส์ กองทัพออร์คจำนวนมากเข้าโจมตีขบวนการค้าของไฮคิงผู้นี้ และแม้ว่าเหล่าคนแคระนั้นจะสังหารพวกออร์คมากมายจนศพของพวกมันได้ก่อกันเป็นกองพะเนิน แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ต้องล้มลงจากการถูกรุมโจมตีจากพวกออร์คเป็นจำนวนมากทำให้พวกเขาเหล่าคนแคระในขบวนการค้านี้ถูกจับไปเป็นเชลย แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนัก เพราะพวกเขาได้ตกที่นั่งลำบากในดินแดนของเผ่าอันเบอร์เจน ดินแดนของชนเผ่ามนุษย์ที่ดุร้าย และเหมือนเกิดมาเพื่อทำสงคราม ทันใดนั้นเหล่ามนุษย์ของดินแดนนี้ก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยเหลือเหล่าคนแคระที่ถูกจับอยู่ ที่ซึ่งถูกนำทัพโดยนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ซิกมาเฮลเดนแฮมเมอร์ บุตรชายของหัวหน้ากองทหาร หรือ Chieftain's Son ของเผ่าอันเบอร์เจน พวกเขาโจมตีใส่พวกออร์คด้วยความรุนแรง เกรี้ยวกราด และดุดันเป็นอย่างมาก การพบกันในครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติ การต่อสู้ที่เกิดขึ้นนี้ High King เคอร์แกนไอออนเบียดได้เป็นพยานการรับรู้ว่า บุรุษหนุ่มผู้นี้ได้เผชิญหน้าต่อสู้กับ Warlord หรือขุนพลของฝั่งออร์คอย่างเวกราชเฮสตอมเปอร์ แม้ว่าตัวซิกมาในวัยหนุ่มนั้นจะมีพละกำลังอันมหาศาล แต่การฟาดฟันเพื่อสังหารของเขาด้วยดาบสำริดหรือ Bronze Sword นั้น ไม่สามารถแทงทะลุเข้าชุดเกราะของพวกออร์คได้ และมันจะแฉลบเอียงออกไปทุกครา แต่กลับกัน Flaming Axe หรือขวานเพลิงของขุนพลออร์คนี้นั้น มีโอกาสที่จะจบชีวิตของบุรุษหนุ่มผู้นี้ลงทุกครั้งที่มันทำการฟาดฟัน ในขณะนั้น High King เคอร์แกนไอออนเบียดได้หลุดพ้นจากพันธนาการ และต่อสู้กับพวกออร์คบางส่วนเพื่อมุ่งหน้าไปยังเต็นท์ของเวกราช ที่ซึ่งมันเก็บสมบัติทั้งหมดของเหล่าคนแคระเอาไว้ รวมไปถึงค้อนวอร์แฮมเมอร์อันทรงพลัง ที่มีนามว่ากราวมาลส หรือ The Splitter of Skulls ที่แปลออกมาประมาณว่าค้อนแยกกะโหลก เคอร์แกนได้ขว้างค้อนให้แก่ซิกมาพร้อมด้วยคำสาปแช่งแก่พวกออร์คด้วยคำสาปและคำสบถทุกอย่างทั้งหมดในภาษาของคนแคระ จนไม่อาจมีคำไหนที่จะมาเพิ่มเติมได้ ซิกมาได้จับอาวุธโบราณชิ้นนี้ และทันใดนั้น กระแสของการต่อสู้ที่ซิกมาไม่สามารถทำอะไรขุนศึกออร์คตัวนี้ได้ ก็ได้เริ่มผกผันกันในทันใด ซิกมาได้โจมตีออร์คด้วยค้อนอันทรงพลัง ความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดของเขาได้ถูกปลดปล่อย และระเบิดออกมาใส่อสุรกายออร์คผู้นี้จนมันทรุดลงเหลือเพียงแค่เขาข้างเดียว ที่ยังพยายามจะฝืนลุกขึ้นมา ซิกมาได้ง้างค้อนขึ้น เพื่อเป็นการโจมตีเผด็จศึกเป็นครั้งสุดท้าย ซิกมาได้ทุบกะโหลกศีรษะของออร์คผู้นี้ จนแตกเป็นชิ้นๆพร้อมกับเลือดที่แตกกระจายออก ความสำเร็จนี้คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ทั้งจากฝั่งมนุษย์และคนแคระ เมื่อการต่อสู้ได้สิ้นสุดลง ซิกมาได้ทำการคืนค้อนให้แก่ไฮคิง แต่ในช่วงเวลานั้นก็ได้เกิดการกระทำครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ขึ้น ที่ซึ่งไม่เคยมีใครได้ยิน หรือถูกบันทึกมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์และคนแคระ การกระทำนี้ได้ก่อสร้างสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันแตกหักลงได้ ระหว่างมนุษย์ในดินแดนทางตะวันตกของภูเขา และอาณาจักรคนแคระแห่งคารัสแองกอร์ องค์ราชาเคอร์แกนไอออนเบียร์ที่สูงส่งได้มอบค้อนโบราณกาลมารัสให้แก่ซิกมา มันเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยาก พอๆกับอาวุธที่พบเห็นได้ยากชิ้นนี้ พลังของกาลมารัสนั้นเก่าแก่และโบราณ แม้แต่กับเหล่าพวกคนแคระเองก็ตาม และกล่าวกันว่าอาวุธชิ้นนี้นั้นมีเจตจำนงของมันเอง และมันจะเลือกผู้ใช้งานมัน ที่จะสามารถใช้มันได้อย่างแข็งขันในสนามรบ ราวกับว่าโชคชะตานั้นได้กำหนดให้ค้อนนี้เป็นของซิกมาโดยชอบธรรม เพียงแค่ก่อนหน้านั้นมันได้เฝ้ารอวันที่ซิกมาจะได้ถือครอง ราชาคนแคระผู้นี้ได้มองดูซิกมาและเห็นพลังอันแข็งแกร่ง อีกทั้งความกล้าหาญและความสูงส่งในตัวของเขาโดยชอบธรรม และเคอร์แกนยังให้เหตุผลอีกด้วยว่า อาวุธรูนโบราณชิ้นนี้เหมาะสมกับค่าตอบแทน ในการช่วยชีวิตองค์ราชาคนแคระและพรรคพวกทั้งหมดของเขา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชนชาติคนแคระและเผ่าอันเบอร์เจนนั้นก็กลายมาเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งและแน่วแน่ที่สุด ด้วยค้อนอันทรงพลังที่อยู่ในการครอบครองของซิกมา เขาได้เริ่มการต่อสู้เพื่อรวบรวมชนเผ่ามนุษย์ที่ยังทำสงครามกันให้เป็นหนึ่ง และต่อต้านการโจมตีที่ไม่หยุดยั้งของฝูงกองทัพหรือฮอร์ดจากพวกกรีนสกิน เมื่อเคอร์แกนไอออนเบียดได้กลับไปยังบัลลังก์ของเขาในคาราซาเครัก เขาก็พบว่าพวกกรีนสกินนั้นกำลังเติบโตจนแทบมิอาจจะหยุดยั้งพวกมันได้อีก ในช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วงเวลาของซิกมาในการรวบรวมมวลมนุษย์ทั้งหมด เหล่าคนแคระทั้งหมดนั้นได้พยายามทำการป้องกัน และสกัดกั้นกองทัพกรีนสกินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และยื้อเวลาให้แก่ซิกมา จนในที่สุดเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นมาเกือบทศวรรษ ซิกมาก็ได้รวมชนเผ่ามนุษย์ทั้งหมดในดินแดนนี้รวมเป็นกองกำลังอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อเหล่าคนแคระได้รู้ถึงข่าวคราวการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของมวลมนุษย์แล้ว ทูตขององค์ราชาเคอร์แกนไอออนเบียดได้เดินทางไปพบกับซิกมาพร้อมกับการแจ้งข่าวเกี่ยวกับฝูงออร์คขนาดใหญ่ที่มากจนสามารถบดบังทัศนวิสัยเบื้องหน้าของเขาได้ทั้งหมด ได้เดินทางมายัง Blackfire Pass สถานที่ที่กำลังจะกลายเป็นพื้นที่แห่งตำนาน พวกออร์คได้มุ่งมั่น และตั้งใจที่จะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของพวกคนแคระและพวกมวลมนุษย์ให้หมดสิ้นไป นี่คือเรื่องที่ซิกมาไม่ยอมปล่อยผ่าน และเรียกระดมพี่น้องราชาของเขา ในห้องโถงสีทองของคิงซิกเกิด เพื่อจัดงานประชุมครั้งใหญ่ ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อเรียกตามประวัติศาสตร์ว่า The Council of Eleven หรือสภาทั้ง สิบเอ็ด คน ณ ที่แห่งนั้น เหล่ากษัตริย์ของมวลมนุษย์ได้ปรึกษาหารือกันว่า พวกเขาจะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามนี้ ที่อาจทำให้วันสิ้นโลกนั้นมาถึงยังไงดี องค์กษัตริย์ที่หารือกันบางพระองค์นั้น ตระหนักว่าหนทางเดียวในการรอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ คือการรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อเป็นกองทัพขนาดใหญ่ภายใต้การนำของซิกมา แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีคนอื่นๆ ที่ไม่ยอมมอบอำนาจในการควบคุมนักรบของตน ให้แก่กษัตริย์พระองค์อื่น และยังคงดื้อรั้นต่อไป ซึ่งทำให้เกิดการขัดแย้งและโต้เถียงกันระหว่างกษัตริย์ทั้งหลาย ซิกมาได้มองสิ่งนี้และตะโกนออกไปด้วยความดูถูก ทำให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยต่อการรวมกันเป็นหนึ่งนั้นต้องเงียบลง ซิกมาได้ประณามถึงความอัปยศในการทะเลาะวิวาทกันของพวกเขา ในขณะที่เผ่าพันธุ์อันต่ำต้อยนั้นรวมกันเป็นหนึ่ง และพร้อมที่จะทำลายล้างมนุษยชาติ ซิกมาได้ขอร้องให้ทุกคนหวนนึกถึงอดีตที่มวลมนุษย์ต่างแยกกันพร้อมปฏิเสธความช่วยเหลือต่างๆ และรวมพลังกันเมื่อจำเป็นเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้มีแต่จะนำพาความพ่ายแพ้และความตายมาสู่มวลมนุษยชาติ เสียงของเขาที่ดังขึ้นด้วยความโกรธแค้นจากภายในที่ผู้คนสามารถสัมผัสและรู้สึกได้ตลอดทั้งการพบปะกันในครั้งนี้ ซิกมาได้เรียกร้องให้ทุกเผ่าของมนุษย์รวมตัวกัน และสร้างจุดยืนร่วมกันกับคนแคระพร้อมกับการปลุกกำลังใจ โดยพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเบ้าหลอมรวมของชนชาติใหม่ และตามที่ถูกบันทึกเอาไว้ใน Book of Origins เสียงตะโกนครั้งสุดท้ายของซิกมาเขาได้ตะโกนว่า To War ที่ซึ่งได้รับการตอบรับด้วยเสียงเชียร์และการโห่ร้องในความยินดี ที่ดังจนถึงขั้นที่เหล่าคนแคระใน Blackfire Pass นั้นได้ยิน ประวัติศาสตร์ได้บันทึกว่ากองทัพของซิกมานั้นได้มาถึงทันเวลาพอดี ในตอนที่เหล่าออร์คได้กำลังทะลวงเข้ามาในกำแพงที่คิงเคอร์แกนได้สร้างขึ้นใน Blackfire Pass เพื่อยับยั้งพวกมัน และซิกมาได้เข้าต่อสู้พวกมันด้วยรถศึกของซิกเกิร์ดหัวหน้าของเผ่าบริกันเดียน พลังการโจมตีของมนุษย์นั้นได้ขับไล่พวกออร์คและกอบลินออกไปได้ และเหล่าคนแคระเมื่อได้เห็นมนุษย์มาช่วยเหลือ จึงได้พุ่งออกจากป้อมและหอคอยของพวกเขาในการโจมตีปีกกองทัพของพวกมัน พวกออร์คได้เริ่มแตกแถวและถอยหนีไป แต่ผู้นำของพวกมัน วอร์ลอร์ดเออร์ครักบัตแฟรงได้รวมกำลังอีกครั้ง เพื่อโจมตีสวนกลับ และนั่นทำให้ซิกมาและบัตแฟรงได้เผชิญหน้ากันตัวต่อตัว และผลสุดท้ายซิกมาก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ และการตายของบรัดแฟรงนั้นทำให้พวกออร์คแตกตื่น และวิ่งหนีหายไปด้วยความตื่นตระหนก ด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง คิงเคอร์แกนไอออนเบียดได้ให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะสั่งให้อาโรอิกสร้างดาบอันงดงามทั้ง สิบสอง เล่ม เพื่อขอบคุณ The Empire สำหรับการสู้รบและความเป็นพี่น้องต่างเผ่าพันธุ์ของกันและกัน ซึ่งดาบทั้ง สิบสอง เล่มนี้นั้น ในเวลาต่อมาจะรู้จักกันในอีกชื่อว่ารูนแฟง ที่เหล่าเขาทั้งหลายของ The Empire ได้ใช้กันจนจบจนปัจจุบัน และหลังสงครามนี้ชื่อเสียงของซิกมาก็ระบือไปไกล และเป็นที่รู้จักกันในฐานะของวีรบุรุษของมวลมนุษยชาติ หรือ Hero of All Mankind และทำให้ความฝันของเขาในการรวบรวมอาณาจักรของเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้รวมกันเป็นหนึ่ง เป็นจริงขึ้นมาได้ เนื่องจากเขาได้เห็นภาพที่มนุษย์ทั้ง สิบสอง เผ่าพันธุ์ต่างยืนหยัดต่อสู้ร่วมกัน ในฐานะพี่น้องและศัตรูที่มีร่วมกัน เขาได้ประจักษ์ว่าความเกลียดชังในจิตใจของพวกเขาเหล่านั้น ได้จางหายไป แทนที่ด้วยสายสัมพันธ์แห่งพลาดอนภาพที่แข็งแกร่งขึ้น อีกทั้งประชากรมนุษย์ในดินแดนนี้ทั้งหมดได้ต่างให้การยอมรับซิกมาเป็นองค์จักรพรรดิเหนือพวกเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของมวลมนุษยชาติ ที่รู้จักกันในนาม The Empire ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปประวัติศาสตร์ของคนแคระคลิปที่สามนะครับ ก็ในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงยุคเงินนะครับผมหรือ Silver Age ของเราคนแคระนะครับ เรื่องราวในตอนท้ายคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะเชื่อมกับประวัติของ The Empire นะครับในคลิปแรกเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่ฟังแต่คนแคระเนี่ยอยากรู้เรื่องราวตรงนี้ละเอียดเนี่ยก็สามารถไปดูในคลิป The Empire ตอนแรกได้นะครับผม ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมชื่นชอบขอรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมหรือถ้าอยากจะสนับสนุนผมมากขึ้นยิ่งไปกว่านี้อีกก็สามารถสมัครสมาชิกกันมาได้นะครับผมหรือจะ Super Thanks มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำการสนับสนุนผมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมทุกคนเลยนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนนี่เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงในจิตใจของพลังงานผมเลยนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่าทำให้ passion หรือไฟในการทำของผมเนี่ยไม่มอดไปนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้มากๆเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย